ครับสวัสดีครับพบกับผมนายแอดอุดรนะครับกับช่องเดินตามฝันวันละเพลงนะครับ เดินตามติดชีวิตบ้านๆนะครับ ก็ฝากเพลงไว้ด้วยนะสำหรับเพลงเดินตามฝันนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ มาแล้วครับเมฆฝน ครึ้มมาแล้ว ลมมาแล้วครับ วันนี้วันพระนะครับพระใหญ่ ฝนฟ้าทะมึนเลยครับ น่ากลัวมาก ดูฮะให้ดูบรรยากาศ โอ้โหเมฆฝนน่ากลัวมากครับ แทนให้ดู ล้อมรอบเลยนะครับ นี่ครับเมฆฝน ทั้งฝนทั้งลม ดูลมครับ ลมแรงมาก ตรงนี้เมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ลม พาหลังคาเปิด <laughs> ไปหลายแผ่นครับ 4-5 แผ่น ฟังเสียงลมครับ เรียกพายุเลยนะครับ พายุโดยตรงเลยครับ ครับ ดูท้องฟ้านะครับ มีแต่ลมทั้งนั้นเลยฮะ เนี่ย ไปแล้วครับ หลังคาเปิดอีกแล้วครับ หลังคาเปิดอีกแล้วครับ3 แผ่น 4 แผ่น ครับลมแรงมากครับหลังคาเปิดแล้วครับ กระท่อมน้อย หลังคาบ้านน้องชายผมด้วยนะ ตายเลย นี่ครับหลังคาหลังเก่า เนี่ยฮะนี่เปิดออกมาแล้วของใหม่ครับ เห็นครับ ปลิวไปแล้วหลังคา ไปหมดเลยครับหลังคาบ้านน้องชายผมครับ เดินตามติดชีวิตบ้านๆกับผมในแอดอุดรนะครับนี่ฮะเมื่อกี้ลมมานะฮะ แรงมากนะฮะนี่หลังคาเปิดไปเลยฮะ นี่ครับ บ้านน้อยน้องชายนะครับ น้องลุงนะครับ หลังคา เห็นไหมฮะสังกะสี เปิดเลยครับ นะครับ สังกะสีปลิว ดูลมที่ต้นตาลนะครับ ดูครับสังกะสีปลิว ดูสภาพสิครับ แรงมากลมวันนี้ พามาดูอีกมุมด้านหนึ่งนะฮะนี่ครับ หลังคานะครับ หลังคาปลิวนะฮะเนี่ย นี่ครับหลังคาปลิว แล้วเราจะนอนกันที่ไหนล่ะคืนนี้ ตายเลยตามติดชีวิตบ้านๆกันนะแอดช่องเดินตามฝันวันละเพลงวันนี้บ้านน้องชาย นี่ครับ ปลิว สังกะสีปลิวนะครับ นะฮะ สังกะสีเปิดออกเลยครับ ที่เราเห็นอยู่นี้นะครับคือ หลังคาปลิวนะครับ ลมแรงนะฮะ เมื่อกี้ลมพายุมาแรงมากนะครับ หลังคาเปิดออกมาแล้วครับเนี่ย นี่ครับสังกะสีเปิด นะครับ เปิดเป็นแผ่น 2-3 แผ่นปลิวว่อน นี่ครับ บ้านน้องลุงนะครับบ้านพี่ลุงบ้านน้องชายผม นี่เขาเรียกว่าตะไคร่นะครับ หลังคาปลิว ลมแรงมาก แล้วจะนอนกันจังไดละมือนี่ครับ พี่น้อง FC ทั้งหลาย อันนี้ผมมาเนี่ยมาถ่ายคลิปมาอยู่กับน้องนะฮะมาทำคลิป ที่นี่ ก็มาอยู่ได้เป็นอาทิตย์กว่าๆแล้วนะฮะมาทำคลิปถ่ายคลิปนะฮะ นี่ครับลมมาหลังคาเปิด <laughs> ปลิวว่อนเลยครับ หลังคา ช่วงนี้ลมก็ได้สงบลงแล้วฮะแล้วก็ ฝนก็ปล่อยๆนะฮะ นี่จะมาอีกแล้วนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ 11 นะครับ วันอาทิตย์นะฮะ วันวิสาขบูชาเอ้ยวันมาฆบูชาหรือวันวิสาขบูชานี่แหละครับ ผมก็ไม่แม่นเท่าไหร่นะครับ FC ผมยืนอยู่ที่มันนาบัวตำบลบ้านขาวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ อำเภอเมืองนะครับ นี่ครับท้องไร่ท้องนาเนี่ยเลยตัวเมืองมาประมาณสัก13 กิโล12 กิโลครับ ฝนเริ่มมาแล้วนะฮะเมื่อกี้ลม ฝน เริ่มโปรยปลายลงมาแล้ว สาธุขออย่าให้มีลมอีกแล้วกันนะครับ ลมไม่เอาแล้วครับ ลมมาก็หลังคาเนี่ยสงสัยคงจะ ไปหมดละ ฝนยังไม่เท่าไหร่นะฮะต่อให้ตกมาแรงก็ ไม่หนักหนาสาหัสเท่าลมพายุฮะ พัดมาแล้วปลิวบ้านปลิวหลังคาไป ลองลงมาถ้าตกแรงๆก็มาน้ำท่วมก็หนักไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ เรียกวาตภัยนะครับ น้ำข่อยเด้ทาง ฝั่งซ้ายนะฮะ ฝั่งด้านโน้นนะฮะของสปป.ลาวเด้อเบิ่งให้ข่อยได้บ้านน้องข่อยปลิวหลังคาปลิวนะฮะ ข้างบนฮะปลิว นี่ครับข้างนี้ครับ ปลิวไปแล้วลมแห้งนี่ดีครับ ก็ครับหลังจากฝนผ่านไปเอ้ยลมผ่านไป <laughs> พูดผิดพูดถูกเว่าผิดเว่าถูกเลยครับ ฝนก็มาแล้วครับ เอ้ย ฝนลงแล้วครับ หลังจากที่ สังกะสีหลังคาเราเปิดไปนะครับ ฝนมาแล้ว นี่ครับฝนมาแล้วนะครับ หลังจากสังกะสีเราเปิด ตอนนี้ก็ได้แต่ภาวนานะครับ เดี๋ยวมาอีกเด้อลมเลยอยากกลับมาอีกรอบ ถ้ามาอีกรอบนี่คงไม่ได้ไปไหนแล้ววันนี้ ไม่ได้หลับได้นอนละ ไปหมดเลยครับ นี่ครับหลังคาเปิด อันดับต่อไปนะครับ ก็สิได้แจ้งผู้ใหญ่บ้านนะฮะ เข้ามาเบิ่งว่าหลังคาเปิด <laughs> ลมแรงนะครับ นี่ครับ บรรยากาศท้องไร่ท้องนา <laughs> วันนี้แสดงความเสียใจกับน้องชายด้วยนะฮะ เดี๋ยวคงทางการเขาคงจะเข้ามาดูแลนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะ สำหรับช่องเดินตามฝันวันละเพลงของน้าแอดอุดรนะครับ ผมน้าแอดอุดรนะครับ เดินตามติดชีวิตบ้านๆนะครับ ฝากเพลงเรื่องนะ ฝากเพลงนำด้วยครับ เพลงเดินตามฝันของผมนี่แหละฮะ น้าแอดอุดรนะครับ แล้วต่อไปเดี๋ยวจะได้ไปเก็บบักม่วงนะ บักม่วงคือสิหล่นหลายอยู่ครับ พอลมแฮง แล้วเราจะมาอัปเดตให้ดูว่าบ้านหลังนี้ต่อไปจะเป็นยังไงต่อนะฮะ ทางไหนหน่วยงานไหนจะมารับผิดชอบให้เรามาช่วยเรานะครับ จากที่โดนวาตภัยไปฮะ ในวันวิสาขบูชา เอ้ย หรือว่ามาฆะหรือวิสาเนี่ยนะฮะ ผมก็จำไม่ได้วันนี้ มันเป็นวันพระใหญ่นะครับ เนี่ยฝนกำลังมาด้วย ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ และทางฝั่งอิสราเอลที่ดูอยู่ทั้งเยอรมันนะครับผม พี่ๆทั้งหลาย แล้วก็คนที่ไปทำงานอยู่อิสราเอลนะ คนบ้านเฮานะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายฝั่งลาวนะฮะ กัมพูชาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วฝากติดตามเพลงน้าแอดอุดรเด้อ ทางช่อง YouTube ครับ บ๊ายบาย ไปก่อนเด้อพี่น้อง หลังคาน้องข่อยพัง